สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ วันนี้เราเป็น Random ค่ะ โอจะทำเป็น Random ให้เป็น 12 ราศีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ใหม่สำหรับช่องเราอย่าลืมกด Subscribe ผูกดวงผูกช่องกันไว้จะได้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณทุกท่านทุกคนให้พลังงานตรงกับโอมากที่สุดนะคะ จะได้สามารถดูดวงกันได้แบบตรงๆนะ โอเค วันนี้เป็นราศีของมังกรหรือมกรนะคะ เรามาเปิดกันเลยภาพรวมชาวราศีมกรในเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ภาพรวมในราศีมกรหรือมังกรนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย มันเหมือนกับมีหลายๆอย่างที่คุณอยากจะได้ หรือมันมีหลายๆอย่างที่คุณไปโฟกัสที่อย่างอื่นนะคะ หรือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังคิดว่าอยากจะทำ หรือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามามีตัวเลือกให้กับคุณก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีมกรนะ หรือว่ามังกรนะคะ ในเดือนมีนาดูมันเป็นอะไรที่มีอะไรที่คุณอยากจะทำเยอะแยะไปหมด หรือไปโฟกัสสิ่งรอบอื่นนอกภายนอกตัวเองอะค่ะ เรามาดูกันว่าแล้วโชคดีของคุณล่ะ คือเรื่องอะไร ภาพรวมของคุณคือคุณไปโฟกัสในเรื่องอื่นเนาะ เรื่องอื่น ภาพรวมมันเหมือนกับมีอะไรให้คุณต้องคิดเยอะ ให้คุณต้องตัดสินใจเยอะ ความโชคดีของคุณก็คือคุณจะสามารถมีไฟแล้วก็มี passion ในการทำงาน คุณจะสามารถทำงานได้เก่งขึ้นนะ เรามาดูเรื่องราวการงานกันค่ะ การงานเพื่อนกัลยาณมิตรจะเข้ามามีส่วนช่วยให้งานคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ระวังเรื่องแฮงเอาท์กันหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดเยอะนะคะ และเรามาดูกันในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินคุณอาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณก็คือมีกินมีเก็บอยู่แหละนะ เรามาดูความรักคนโสดกันค่ะ ความรักคนโสดเนี่ยอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่จะต้องมันเป็นความขาดในเรื่องของความรักอะไม่ได้มีใครเข้ามาแบบเติมเต็มให้กับคุณได้ ความรักสถานการณ์คนโสดอาจจะถ้าเลือกที่จะโสดต่อไปก็จะดีค่ะ หรือถ้าเกิดณตอนนี้โสดอยู่แต่ว่าโสดไม่ 100% เช่น ยังไปตามคุยกับเขาและยังไม่ได้ลงเอยกัน ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุณจะเดินไปในเส้นทางนี้ต่อไปไหม เพราะว่ามันสร้างความเจ็บปวดมาให้กับคุณนะ ถ้าเกิดคนโสดแล้วเขายังไม่เปิดตัวคุณสักที ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานลงเอยกับคุณสักที ก็ลองดูละกันค่ะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อไป แต่มันดูเหมือนกับเดือนมีนาคมเนี้ยคุณก็ยังจะได้เดินตามความรัก ที่ขาดแบบนี้อยู่นะ ชาวคนโสด แต่ถ้าใครไม่ได้เดินตามใครก็ อาจจะยังอยู่แบบในระยะทำใจ อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา จนไม่อยากที่จะแบบมีใครก็เป็นได้นะคะ แล้วเรื่องราวความรักของคนมีคู่ล่ะคะ ชาวมังกร คนมีคู่แล้วเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ เข้าอกเข้าใจกันดีดูแลหัวใจซึ่งกันและกันดีค่ะ เรามาดูภาพรวมปัญหาในเดือนมีนาคมชาวราศีมังกรหน่อย ภาพรวมปัญหาเนี่ย เวลาที่มีอะไรเข้ามาให้เลือก คุณอาจจะกลัวกังวลไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจ หนทางการแก้ไขหน่อยสิ คุณอาจจะต้องหา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรัก ลองคุยลองศึกษาดูก็ได้ค่ะ ในเรื่องที่คุณ กำลังคิด กำลังจะตัดสินใจ ให้เขาเข้ามาช่วยเลือก ให้เขาเข้ามาช่วยในการที่จะช่วยคุณตัดสินใจ ในการที่จะช่วยทำให้คุณแบบ กล้าที่จะทำอะไรต่อไปในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะคะ เพราะว่าในเดือนมีนามันเป็นอะไรที่ ชาวมังกรดูเครียด ดูไม่กล้าตัดสินใจ ดูไม่กล้า ที่ จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองอะค่ะ แต่ว่าความคิดมีเยอะนะ มีความคิดเยอะที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง ที่อยากจะทำอะไร หลายๆสิ่งนะคะ ถ้า ไม่กล้าที่จะตัดสินใจลองหาศึกษาดูกับคนที่เขา เชี่ยวชาญหรือเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณก็ได้ค่ะ จะช่วยได้นะ ความโชคดีของคุณในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมังกรคืออะไร เรื่องงานค่ะ จะเป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ในบางท่านบางรายอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืองานที่คุณทำเอาไว้ที่คุณมี passion ทำมันเนี่ย คุณจะได้รับความประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะดีลงานอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะนำพาความชื่นมื่นมาสู่คุณค่ะในเรื่องของการทำงานนะ ขอให้คุณมั่นใจค่ะ หรือชาวราศีมังกรเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของงาน เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันซิ ชาวมังกรเดือนมีนาเป็นอย่างไร ระวังเรื่องความเครียดนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็เครียดได้นะ ชาวราศีมังกรเครียดหรือว่าใครที่เขาแบบไม่หวังดีกับคุณนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่เขาจ้องจะนินทาว่าร้ายคุณก็ปล่อยมันไปค่ะ เราอย่าไปเครียดตามเขานะ โอเค ขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีมังกร3ใบสี เดือนนี้นะคะ ให้คุณแก้ปัญหาอย่างสันติ หาทางออกอย่างสันติที่สุด ให้หาทางออกแบบ smooth ที่สุด ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ลองขอตั้งอธิษฐานจิตก็ได้ค่ะ ขอให้คุณรู้คำตอบ แค่ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าคุณน่ะไปในที่ถูกทิศถูกทางนะคะ แล้วก็สิ่งดีงามต่างๆจะมาสู่คุณค่ะ โอเค ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้น่าจะครบถ้วนนะคะ ลาไปก่อนแล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อๆไปวันนี้ สวัสดีค่ะ